เก็ตหนังบางเนาะน่าจะเหลือแต่ลูกรีวิว กระโปรงผ้าวู คอยดูให้นะ
หนูโชว์เลยนะคะพี่พลอย
ได้โชว์เลยลูกอันนี้งานหนังบางนะคะลูกค้าหนังหนาเราดูไปแล้วเนาะหนังหนาจะเป็น feel แบบบุ fur แต่ง fur ข้างในหนาๆเลยส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นหนังบางนะคะก็คือจะไม่ค่อยบุข้างในละจะเป็น feel ใส่แฟชั่นใส่คลุมนะคะไม่หนักไม่หนามาก2,200 บาทเท่ากันลูกใหม่หมดไปแล้ว ก้อนใหม่หมดไปแล้วลูกค้า นะคะกระโปรงวูรีวิวไปแล้วนะคะพี่กระโปรงวูโซเอาแล้วนะ นะคะรวมแบรนด์รวมแบรนด์ยังไม่ได้เปิดเลยแม่รวมแบรนด์กางเกงสเวตเตอร์กางเกงสเวตเตอร์น่าจะเป็นรอบบ่าย
รอมารอเฉย
นะคะพี่
โอ้ยอันนี้มันเป็นทรงขอบแบบ
เอ้ยน่ารักสวย feel แบบขอบสวยๆเท่ๆ
ต้นสูง
2,200 บาท ค้าชายค้าหญิงนะ แต่ก็แล้วแต่ลูกนะแม่ว่าชายเยอะหรือหญิงเยอะจะเป็นสไตล์แฟชั่นอย่างนี้แล้วหนังสะอาดเหมือนเดิมเลยหนังสะอาดโอเคเลยนะรุ่นเนี้ยไม่ทำแบบอัดก้อนมาเพราะว่าหนังจะมีปัญหาก็คือถ้าอัดก้อนมามันจะชอบติดกัน สีติดอะไรพัง มันจะอุบิเหตุได้ง่ายมากลูกค้า
โอ้ยอันนี้ทรงขอบอีกแล้วเท่มาก
สวยนะ แม้แต่ก่อนเนี่ยเคยมีไอ้รหัสแบบเนี้ยมางานญี่ปุ่นแพงมาก
โอ้ยตัวนี้ตัวบอสสวยอ่ะ
แพงมากโอ้ย 55L ยังไม่ได้เปิดเลยลูกค้า วาย
สวยมาก
วายสวยมาก รหัส CF มา อย่ารอช้า
แม่กอไก่45ค่ะ
กอไก่45ค่ะ กอไก่45ค่ะหนังบางลูกสุดท้าย 2,200 นะคะอุ๊ยใหม่ไปห้อยเลยบอก
ไปห้อยเลย
วายหนังนิ่มของจีนอ่ะหนังนิ่ม นะคะหนังนิ่มดี สวยนะคะ
โอเคแม่โซเอานะ
อุ้ ยแม่อันเนี้ยสีอันเนี้ยมันไปทำยังไงได้สีขาวชอบมีปัญหาแล้วมีปัญหาจริงสีขาวตัวเนี้ยสีตกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ข้างหลัง
สีตกอ่ะแต่ว่ามันแบบจางๆนะมันสามารถแต่งสีได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่งสีใหม่ได้เลิศเลยดูแขนนี่โคตรสวยแขนเป็นหัวใจอ่ะสวยมากแล้วมีขาวหนึ่งเดียวเลยมั้งเนี่ย
สีฟ้า
อุ้ยสีฟ้าอุ้ยสีนี้อันนี้น่ารัก แม่ขาหนังบางป้าย yellow สวยมาก UV ยังเลยแม่ นะติดลำ <laughs> แอดมินบอกว่าหนูก็ดูไปด้วยไงเช็คผ้าไปด้วยซักน้ำปกติได้ไหมคะหนังนิ่มซักน้ำปกติได้ไหมโอ้เอ้ยหนังอะพลอยไม่เคยซักเลยว่ะพี่มีใครเคยพี่แม่ค้าที่เป็นสายหนังแนะนำได้ไหมในไลฟ์สดแนะนำให้หน่อยได้ไหม ถ้าเป็นพวกงานหนังแบบนี้ซักน้ำปกติได้ไหม
อุ้ยสีแดง
นะคะแต่ปกติงานหนังเขาจะค่อนข้างแบบซักเฉพาะจุด
ปึ้ง
เนาะเขาจะเหมือนจะไม่ค่อยซักแบบว่าทั้งตัวกันนะคะลูกค้า เขาจะแบบว่าซักแค่เฉพาะจุดที่เลอะจุดที่เปิดอะไรอย่างเงี้ย นะ
ทำไมของแอดฟ้ามัน ไอ้นี่เงาแบบนั้นอะ
มันเป็นหนังแบบเงาเงาไงหนังพวกเขาเรียกอะไรนะเหมือนพวกพระแก้วอะ
หนังเงา
หนังเงาเงาอย่างเงี้ยสวยเลื่อมๆไหมพรม
สวย
yellow ยางไหมพรมสวมยาง L7 L72 ยางสวัสดีค่ะพลทหาร สวัสดีค่ะทหารสวัสดีจ้า
เขาเล่นโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอ เล่นโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอ
เล่นโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอ ฟ้อง
<laughs>
<laughs> ฟ้องศัสดี แม
มีสีขาวอีกตัวห่นึ่ง
สวย
ตัวนี้ไม่เปื้อนนะพี่พลอย
สวยจริงไอ้ตัวนี้สวยเลย
ใช่
เก็บนิดหน่อยลูกค้าเฮ้ยถ้างานหนังอะใครเก็บสีเป็นอะไรเงี้ยหนูว่าทำได้เลิศเลยนะเลิศเลย ยกทรงด้วยได้เลยแม่ไล่ให้ไล่ให้อ่ะต่อไปนะคะไปรหัส อะไรดีกระโปรงยีนเราเนาะแม่ต่อไปกระโปรงยีนให้เฟอร์ได้นะคะรอบเช้าได้แน่นอนนะ LW19 มีเสื้อกั๊กเนาะ
โหดึงแรงจังอะ
เสื้อกั๊กไหมพรมด้วยสวมหัวมีผ่าหน้ามีอะไรอีก body เด็กยังไม่ได้ไปเลยแม่กำลังเลียงให้นะคะหนังบางเมื่อกี้หมดไปแล้วลูกรีวิวโซเอาเรียบร้อยนะคะหนังบางหนังหนาหมดนะคะรอกันลดหน้าเลยสวยๆไซส์เล็กไซส์ใหญ่ oversize ค้ากันหมดเลย